หัวหน้าสอนแก่อะไรมาอีกแล้วนุ่น โอ้ ธุรกิจคันคาย นานๆจะมีรถเข้าที ไปเอารถ คันคายมาทำไมเนี่ยโอ้ บ่ไหวเลยบ่ไหวเลย เนี่ยฮะมาเดี๋ยวมาดูกันคันนี้เป็นยังไงยังไงมายังไง เนี่ยครับ ลากไปแล้ว เดี๋ยวไปดูโอ้โหยกหน้ามา นี่รถยก บางคนบอกทำไมไม่ซื้อรถสไลด์นะครับโอ้โหงานไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยฮะถ้าเป็นภาคอีสานเราก็ลากเอาถ้ารถพังๆเนี่ยเราก็ยกหน้าอย่างนี้แหละ นะฮะใช้ดีเหมือนกันนะฮะ ปลอดภัยอยู่ครับถนัดใครถนัดมัน โอ้ อ่ะเดี๋ยวมาดู อันนี้ ฮะหกล้อครับ ที แอล อ่ะพื้นที่ไหนยังใช้อยู่นะฮะตู้สีมีอยู่สองตู้นะตอนนี้เข้ามา แต่ก่อนเนี่ยโอ้โห ขายตู้แล้วเกือบแสนเกือบแสนนะเจ็ดแปดหมื่นสมัยแปดปี นะฮะ เดี๋ยวนี้โอ้โหตีเป็นเศษเหล็กไปหมดเลยครับช่วงนี้นะ เอามาใส่พี่ ฮะ เอามาใส่ เอาได้ยินป่ะเนี่ย โอ้ได้ออกนอกพื้นที่เนี่ยทำเป็นบ่ได้ยินเนาะ ฮะ เจ้านี่เนาะ
ยัง
เอามาใส่
โอ้มาแต่สมเด็จ
สมเด็จยังคือจะไปคักไปเนี่ยแต่เป็นใบโมงครึ่งเลยเพิ่งฮอด ถ้าไปผู้เดียวนี่โอ้ฮะ มันเป็นยังไงเอายาก
โอ้ยรถอยู่ในหลืบ
อยู่ในหลืบมันก็จะเข้าได้รถคันบางใหญ่หนึ่งไหม
โอ้ยใส่ฝีมือเนาะ
โอ้โห ฝีมือพี่ยังดีเอ้า เป็นอีซู ที แอล นะครับช่วงล่างเป็น ที แอล นะฮะนี่เป็นข้างล่างเนี่ยก็เป็นของ เป็นเขาเรียก ที แอล แปดห้า นะฮะตัวนี้โอ้โห ตุ๊กตาช่วงล่างเนี่ยเชื่อมหมดแล้วนะแต่ตู้สีนี่ไม่เข้ากับรถเลย ห้าฟุต นะตัวนี้ ห้าฟุตหรือหกฟุตเนี่ยประมาณนี้แหละครับ ท่อใหญ่ๆเลย อยู่แถวบ้านก็ไม่มีแล้วนะอยู่แถวเนี่ยฮะแถวกำลาใส่ ไม่เห็นวิ่งแล้ว รถสีข้าว แต่ก่อนผมมืออาชีพนะผมเป็นมืออาชีพนะ รถสีข้าวนี่ผมจับ รถผมนี่ผมแต่ง แต่งเต็มนะเครื่องร้อยสิบมีสองคัน ได้สีปีหนึ่งแบบสีปีละได้ปีละแสนนะฮะ ผมทำอยู่นี่อยู่หนองแปนนี่เกือบแสน ปีหนึ่งได้แสนปีที่สอง เจ็ดแปดหมื่นปีที่สาม ได้สองหมื่นโอเซาเลย <laughs> นะฮะแต่ง แบบ ยัดเข้าไปโอ้โหปู้ปู้ปู้ยัดไม่ทันตู้ดังเลยอ่ะ ต้องยัดให้เร็วๆอ่ะคนโยนเนี่ยโอ้โหถ้าไปหาขี้เมาเนี่ย โดนสาดเลยนะฮะต้องพกปืนไปด้วยแหละ นะเพราะว่าบางบ้านเนี่ยมันขี้เมามาเนี่ยถ้ามันทำ ทำเร็วเกินไปเนี่ยเขา เขาจะ มีซัดใส่หัวเลยนะฮะ ซัดใส่ข้าวเนี่ยใส่คอเลย นะ ตัวนี้ก็เป็นหกฟุตแล้วนี่สามใบพัดลม ต้องแต่งดีๆนะตู้สีนี่แต่งไม่ดีก็แกบ ลง พวกเฟืองพวกอะไรนะพวกฟันพวกนี้นี่ มันมีหลายอย่างนะ แต่งดีๆนี่มืออาชีพ ผมแต่งเนี่ยแต่งตู้นี่ไหลลงมาเนี่ยเป็นเป็นเป็นข้าวเลยนะฮะนี่ พวกนี้ก็เป็นเฟืองออกมาอย่างนี้นะฮะ ท่อรีบท่ออะไร
ตัดรุ่นแล้ว
ฮะ
ไม่ได้ขายเป็นขั้น
ตาเลยป่ะ ตาเลยพี่ อย่างเฮดซารี่ได้การอะไรได้นี่
ป้าแล้วเหรอเด้อป้า
เออ เดี๋ยวโทรบอกเขากัน เอา เราตัดเซเลกครับ แต่เครื่องนี่เป็นเครื่องยนต์ ดับเบิลยู โอ สี่ ดี นะตัวนี้ เครื่องร้อยสิบเจ็ดแรงนะฮะเครื่องเนี่ย น่าจะแพงกว่าตัวรถแหละแต่น่าจะหลวมอยู่มั้งเครื่อง เพราะว่ารถพวกนี้มันจะเป็นแบบ เวลามัน เรา ยัดข้าวข้าวเร็วๆอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้เครื่องพวกนี้โหลดลง โหลดพอยัดไม่ทันเครื่องมันก็จะทำงานหนักอย่างนี้ พวกนี้ต้องระวังหน่อย เร็ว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 
เป็นหยัง
ฮะ โอ้เสียวเบิดมือเลยสิออกไปนอกบ้านเมื่อกี้เข้ายังล่ะไปนอกบ้านนะ ฮะ
ไม่ ลาบเป็ดนี่เหรอ
โบ ไม่ใส่สวนป่า
ลาบเป็ดสวนป่าเว้ย
ปาด สิบสองร้อยกว่าผมบอกผู้เดียว
ไม่ได้ออกนอกเนาะ
กินข้าว
ปีไม่สั้นก็ไม่ได้วางเว้ย
บอกแล้วไปยามใดก็มิตรฟ้าเจ้าไป นี่ครับของผมเรา ทำคานออกมาอย่างดีนะเลขนี้กล่องนะฮะเสริมแข็งแรงใช้ลอก ดึงขึ้นไปจะใช้กับรถยกนะ แล้วก็ ใช้โซ่อีกเส้นหนึ่งล็อกนะฮะ ชนหน้าหน้าแล้วก็จะพังหน่อย การยกแบบนี้ผมยกมาหลายครั้งแล้วถ้าคัสซีไม่ดีนะหักวันนั้นผมยกมาเกือบไม่ถึง การยก ตรงนี้หักโอ้งานเข้าเลยนะเกือบไม่ถึง มาถึงบ้านเนี่ยหลุดออกจากกัน เอารถสีนะฮะ ตู้ก็ตัดเศษเหล็กนะเดี๋ยวเอาไปเข้าไปตัดเศษเหล็กเลยใครหาเพลาท่อลำเลียงพวกนี้ก็ มาดูนะฮะเดี๋ยวน่าจะตัดเศษเหล็กพวกนี้ สงสัยพอซื้อใหม่ไม่ใช่ถูกๆนะนี่โอ้ตัวนี้ใส่ใหม่เลยนะนี่แทนอื่นแตกแล้ว นะฮะ อันตรายนะฮะช่วงผมอยู่นครพนม ตู้สี นะฮะตรงนี้มันชอบดูดคน เนี่ยนี่ ใบพัดตรงนี้มันชอบดูดคนหัวแตกหัวโนอยู่เรื่อยนะ ตัวนี้มันจะชอบดูดรุ่นเก่าๆกึกๆใส่รถไถดึงเอานะ เนี่ยถ้าเปิดลมตรงนี้ออกไปปุ๊บมันชอบไม่มีตะแกรงตัวนี้แบบคนมา ตรงนี้ใช่ไหม มาตรงตรงข้าวอย่างนี้เสื้อกันหนาววันนี้ พัดเข้าไป นะฮะ ดึงเข้าไป ตลอด ตรงนี้ เอาใครจะขายรถก็ติดต่อมานะฮะช่วงนี้ ว่างๆอยู่มีหลายคันอยู่นะแต่ราคานี่มันแพงกว่าผมเฮ้ย เฮ้ย ยัง โอ้ อ่ะเดี๋ยวไปเอารถอีกหนึ่งคันนะฮะเดี๋ยวไปเอารถอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวคอยชมนะฮะคันนี้ อีกคันหนึ่ง ไปครับผมนะฮะทักไลน์มานะฮะข้อความทางเพจผมไม่ได้ตอบนะมันกดดูรูปไม่ได้นะ มันพิมพ์ยากนะฮะ ไม่มีแอดมินครับทำคนเดียว นะ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ